ขอเชิญร่วมงานปิดทองหลวงพ่อผอมและงานทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ 46 ปี พระครูภัทรโพธิชัยคุณหลวงพี่เอกเจ้าอาวาสวัดโพธารามและงานทำบุญทักษิณานุปทานอดีตเจ้าอาวาสทุกรูปณวัดโพธารามหลวงพ่อผอมตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันจันทร์ที่ 24 วันอังคารที่ 25 และวันพุธที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันแรม 11 ค่ำ วันแรม 12 ค่ำ และวันแรม 13 ค่ำเดือน 4 มหรสพสมโภชดูฟรีชมฟรีตลอดงาน วันจันทร์ที่ 24 มีนาคม เวลา 19:30 น.สวดพระอภิธรรมทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่อดีตเจ้าอาวาสวัดโพธารามทุกรูปและอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย งานในภาคกลางคืนสนุกสนานกับทีมงานรถแห่แป้ชัยนาทของดีเมืองชัยนาท
โย่นี่คือจะได้วัดข้างหลังเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่ใจไม่ใช่วัดมึงตั้งใจฟังนักกว่าจะดิ้นไปได้ปลิ้นมาก่อนได้เวลาซิ่งไปได้วิ่งมาบอกก็จับได้มันคนจะปิ้นไปก่อนแต่เธอไม่ยังไม่ซิ่งก็คนจะดิ้นไปก่อนและนี่คือท่าพองสาวห้องแถวพวกกูนั่งมองดาวเธอไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูทำไม่ท่าทองเผาก็ไม่มีวันลืม
วันอังคารที่ 25 มีนาคม เวลา 10:25 น.พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์มอบทุนการศึกษาและมอบเงินสาธารณประโยชน์ผู้มาร่วมงานจะได้รับแจกวัตถุมงคลทุกท่าน งานในภาคกลางคืน
เฮ้ฮัชชาพรเทพพรทวี แสดงแล้วจ้า
มาแล้วจ้ะแม่ตาหวาน
ผมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกพระเอกนักกลอนจากตำบลโพสังโฆอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีลิเกคณะพรเทพพรทวี
ฮัชชาฮาเฮ ลิเกเล่นดีพรเทพพลทวีสิงห์บุรีไทยบางระจัน รวบรวมดารา ล้วนผู้เชี่ยวชาญเชิญครับทุกท่านพิสูจน์ผลงานมาเชียร์มาชม พรเทพพลทวีความดีอุดมสร้างเกียรตินิยมโชว์ผลงานมานานนับปี จบเจนวาทานาตะดนตรีใครบุรีเชิญชมเล่นไม่เป็นพิษภัยฝากเสียงลอยลมโนมโนมจิตใจยังจำได้ไหมเสียงล้านชายที่ท่าน
วันพุธที่ 26 มีนาคม งานในภาคกลางคืน สนุกสนานกับสุดยอดรำวงย้อนยุคชื่อดัง คณะตะวันแบน
เชิญทุกท่านหญิงชายเชิญมายกย้ายกับสาวรำวงเชิญทุกท่านหญิงชายเชิญมายกย้ายกับสาวรำวงเชิญขึ้นมารำโค้งชะชะเชิญขึ้นมารำโค้งกับสาวรำวงรำวงย้อนยุค
ร่วมบุญลุ้นโชคกับวัดโพธาราม สนับสนุนซื้อบัตรการกุศลราคาใบละ 100 บาท หางบัตรการกุศลลุ้นรับรางวัลใหญ่ จับรางวัล 26 มีนาคม เวลา 21 นาฬิกา ณ เวทีรำวงย้อนยุค
หมอแกรุ่งงามครับจากอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีครับ
ขอเชิญศิษยานุศิษย์และเศรษฐีผู้ใจบุญ ร่วมถวายภัตตาหารเพลหรือร่วมบุญตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของท่าน ร่วมทำบุญด้วยการโอนปัจจัยผ่านบัญชีธนาคาร ได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีเงินบำรุงวัดโพธาราม เลขที่บัญชี 124-041-0700 เปิดจองร้านขาวันที่ 21 มีนาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปติดต่อได้ที่คุณประหยัดไวยาวัจกร โทร 097-153-0098 ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่คณะกรรมการวัดคุณสุนทร โทร 087-758-5149 และที่คุณชาญสิทธิ์กรรมการวัดโทร 080-461-8217 ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 080-212-0252 หรือติดตามข่าวสารทาง Facebook ได้ที่กลุ่มหลวงพ่อผอม หลวงพี่เอกวัดโพธาราม จังหวัดชัยนาทไวยาวัจกร คณะกรรมการวัดโพธาราม ร่วมกับศิษยานุศิษย์หลวงพ่อผอม หลวงพี่เอกวัดโพธาราม ร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดในวันจันทร์ที่ 24 วันอังคารที่ 25 และวันพุธที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ขอเชิญร่วมงานปิดทองหลวงพ่อผอม และงานทำบุญอายุวัฒนมงคล ครบรอบ 46 ปี พระครูภัทรโพธิชัยคุณ หลวงพี่เอก เจ้าอาวาสวัดโพธาราม และงานทำบุญทักษิณานุปทาน อดีตเจ้าอาวาสทุกรูป ณ วัดโพธาราม หลวงพ่อผอม ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท
ฟันฝ่ามานานเหลือเกิน ก้าวเดินมุ่งหน้าทางธรรม อุทิศชีวิตน้อมนำ เดินตามรอยพุทธองค์ อุติพัทโทภิกขุ ด้วยมุมานะมันคง มีหลวงพ่อผอมดังโด่ง ยืนยงวัดโพธาราม ม สอนศิษย์ให้คิดทำดี บ่งชี้ทำดีและชั่วมีศีลปัญญาคุ้มตัวอย่ากลัวสร้างความดีงามกราบหลวงพ่อผอมศักดิ์สิทธิ์ หรือชื่อมีฤทธิ์ของนามชัยนาทวัดโพธารามผู้คนล้นหลามมากมาย กราบหลวงพี่เอกเป่าเสกน้ำมนต์เข้มขลัง ร่ำรวยเด่นดังเสริมแรงพลังคุ้มกาย ดวงดีมีโชคทุกโศกผ่านพ้นพ้อยภัยเมตตาบารมียิ่งใหญ่